ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกันในรายการพระพิฆเนศพยากรณ์ค่ะ วันนี้พบกับหมอนีน่าแม่นๆนะคะ วันนี้เราจะมาเปิดดวงความรักนะคะ ของชาวราศีตุลนะคะ ครึ่งปีหลังนะคะ วันนี้อาจารย์จะเปิดดวงนะคะ ด้วยไพ่พระพิฆเนศดวงตาสวรรค์นะคะ เป็นลิขสิทธิ์ทรัพย์สินทางปัญญาของหมอนีน่าแม่นๆแต่เพียงผู้เดียวนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะเชื่อมจิตนะคะ ไปที่ไพ่พระพิฆเนศดวงตาสวรรค์เพื่อให้เกิดความแม่นยำและหยั่งรู้อนาคต 100% นะคะ ค่ะ ตอนนี้อาจารย์ได้เชื่อมจิตไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ ในเรื่องของความรักนะคะ ของชาวราศีตุลนะคะ ครึ่งปีหลังนี้นะคะ ความรักของคุณนะคะ อาจจะมีความสัมพันธ์นะคะ ได้มีโอกาสดีๆ จังหวะดีๆนะคะ ได้พบเจอนะคะ คนที่ดีเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ ในช่วงครึ่งปีหลังนี้นะคะ คุณได้ไพ่ พระขันธกุมารนะคะ หมายถึงว่าถ้าผู้ใดที่กำลังคบหาดูใจกันอยู่นะคะ ความรักของคุณนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะมีความสัมพันธ์พัฒนาไปในทางที่ดีนะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักดวงของคุณนะเป็นดวงที่มีคู่หลายครั้งนะคะ ได้ไพ่พระศิวะเจ้าดวงน้ำหมายถึงว่าดวงคนนะคะ มีการเปลี่ยนคู่หลายครั้งหลายหนนะคะ มีแฟนหลายคนนะคะ ของชาวราศีตุลนะคะ เป็นดวงที่มีคู่มากนะคะ ค่อนข้างที่จะมีแล้วก็ แต่มีแล้วก็แยกกันไป มีแล้วก็แยกกันไปนะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ และชาวราศีตุลนะคะ เป็นดวงที่ค่อนข้างที่จะหาคู่ยากนิดนึง นะคะ ได้ไพ่ของพระแม่อุมานะคะ ถือดาบ ฟันพระศิวะเจ้านะคะหมายถึงว่าคู่ของคุณนะคะ ค่อนข้างที่จะหายากนิดนึงนะคะ แต่ช่วงครึ่งปีหลังนี้ให้ใช้อารมณ์ อย่าใช้อารมณ์นะคะ ใช้ความใจเย็นนะคะ ก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ มีแนวโน้มทิศทางที่จะพัฒนานะคะ มีความให้อภัยกัน มีความ ช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะคะ ไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ ในครึ่งปีหลังนี้นะคะ และที่สำคัญเลยความสัมพันธภาพและคู่ของคุณนะคะ ค่อนข้างที่จะเหมือนเป็นคู่ที่ ต้องเถียงกันบ่อยนะคะ ในเรื่องคู่รักนะคะ แต่ว่าดวงของคุณนะคะจะต้องมีคล้ายๆว่ามันเป็นเรื่องของอดีตและเป็นกรรมเก่านะคะ ดวงของคุณจะต้องได้คู่ที่เถียงกันประจำนะคะ ก็ดวงคุณเป็นเช่นนี้นะคะและอาจารย์มีเคล็ดลับนะคะเสริมดวงคู่รักนะคะของชาวราศีตุลนะคะ ว่าเราจะทำอย่างไรให้ความรักความสัมพันธ์ในครอบครัวดีขึ้นนะคะ ก่อนอื่นนะคะ อาจารย์จะแนะนำนะคะให้ ครึ่งปีหลังนี้นะคะ ให้คุณพยายามนะคะนั่งสมาธิสวดมนต์นะคะไหว้พระและก็กล่าวคำขอขมากรรมกับเจ้ากรรมนายเวรในเรื่องของคู่ครอง นะคะและแผ่เมตตาทุกคืนก็จะเสริมดวงให้ความรักของคุณดีขึ้น ส่วนใครที่ ยังไม่มีแฟนก็จะเป็นการเปิดดวงนะคะให้ได้เจอคู่ครองที่ดีนะคะจะแนะนำให้คุณไปถวายเทียนคู่นะคะเป็นเทียนสีชมพูเขียนชื่อวันเดือนปีเกิดไว้ที่เล่มเทียนนะคะและนำไปไว้ที่โบสถ์นะคะจุดนะคะทำแบบนี้ทุกเดือนก็จะทำให้จะมีแสงสว่างเข้ามาในชีวิตนะคะให้ได้พบเจอคู่แท้นะคะและเกิดความเกื้อหนุนเกื้อกูลกันก็ลองนำเคล็ดลับดีๆของอาจารย์ไปใช้ดูนะคะวันนี้เราจะมาดูเลขนำโชคของชาวราศีตุลนะคะ ได้เลข70นะคะก็ลองนำไปใช้ดูเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภดูส่วนสีนำโชคนะคะเราจะมาเซอร์ไพรส์นะคะด้วยริบบิ้นของฝันว่าคุณจะได้สีอะไรนะคะ ค่ะอาจารย์หยิบได้สีชมพูนะคะก็ลองมาเสริมดวงในเรื่องความรักดูนะคะลองใช้สีชมพูนะคะก็อาจจะทำให้ความรักของคุณดีขึ้นนะคะใครที่ไม่เคยมีคู่ก็จะมาหนุนนำนะคะในเรื่องของความรักนะคะลองใช้สีชมพูนะคะเป็นเคล็ดลับดีๆนะคะสุดท้ายนี้อาจารย์ก็ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมนะคะและให้กำลังใจหมอนีน่าแม่นๆคนนี้มาอย่างล้นหลามจริงทั่วประเทศค่ะเราจะมีการทำนายดวงรายวันสำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์นะคะและมีเลขนำโชคสีนำโชคเข้ามาติดตามกันเยอะๆนะคะของรอบรายเดือนนะคะสุดท้ายนี้อาจารย์ก็ขอขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีที่ให้การสนับสนุนโฆษณาดีๆกับหมอนีน่าแม่นๆคนนี้นะคะจะพัฒนารายการพระพิฆเนศพยากรณ์ให้ดียิ่งขึ้นไปนะคะวันนี้เราก็มาจบการทำนาย ดวงความรักนะคะของราศีตุลครึ่งปีหลังเพียงเท่านี้นะคะขอขอบพระคุณค่ะ